คนหนึ่งทำทุกวิถีทางเพื่อรั้งความรักเอาไว้ให้ยืนยาว แต่อีกคนกลับต่างออกไปซ่อนใครเอาไว้ตั้งมากมาย อีกคนเริ่มจากหนึ่งร้อยทดถอยเหลือมาแค่ศูนย์ แต่อีกคนกลับเริ่มจากศูนย์และเอาหัวใจลงทุนเพิ่มพูนจนกลายเป็นรักหมดใจ ชีวิตของวัยหนุ่มสาวที่ผมเขียนอีกหนึ่งงานเพลงนะครับ ลองฟังดูนะครับ บางท่อนบางตอน คนหนึ่งทำทุกวิธีทาง เพื่อรั้งรักไว้ให้ยืนยาว แต่เธอกลับต่างจากเรา ซ่อนใครเอาไว้ตั้งมากมาย ที่เจ็บก็เพราะยังรัก อภัยให้ได้ทุกเรื่องราว ฝืนทนบนความปวดร้าว และความไว้ใจที่แหลกเหลว เธอเริ่มจากร้อย ทดถอยเหลือแค่ศูนย์ ฉันเอาหัวใจลงทุนจากศูนย์จนรักเธอหมดใจ ก็เป็นงานที่เพิ่งเขียนเสร็จใหม่แล้วก็ลองฟังความหมายดูนะครับทำนองอาจจะยังไม่ไม่ลงตัวเพราะว่าผมยังไม่ได้เติมคอร์ด ก็ลองฟังดูครับสวัสดีครับ